ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับซึ่งเป็นรายการที่นำชนชาวมือบนพบกับชนชาวมือล่างนะครับวันนี้ทางรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเราพาผู้ชมมาที่ แขวงฮิรันรูจีเขตธนบุรีนะหรือตรงนี้จะเรียกกันว่า มัสยิดบ้านสมเด็จนะครับหรือนูรุลมูบีนนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้านะฮะที่ มีลูกถึงสี่คนนะแล้วก็ มีคุณย่านะฮะที่เป็นคนคอยดูแลเป็นผู้ปกครองอยู่นะส่วนเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปพูดคุยกับบ้านหลังนี้เลยนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
I found a love for me. Habib Rasulullah, Sidna Nabi. He came to this world. Peace be to thee. Habibi khair al-khalqi al-kullihim. I never knew what a man you was until I fell in love.
ครับผู้ชมครับผมพาผู้ชมเข้ามาอยู่ในบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า นะครับทับหกถนนอิสรภาพแขวงฮิรันรูจีเขตธนบุรีนะครับซึ่งบ้านนี้นะครับมี เด็กกำพร้าถึงสี่คนนะ ก็เรียงลำดับเลยนะตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบ นะฮะหกขวบแล้วก็คนเล็กเลยก็คือสามขวบนะ แต่ที่ นะเราอยากจะให้ผู้ชมได้รับทราบด้วยก็คือตอนนี้ นะคุณย่าต้องดูแลนะหลานทั้งสี่คนนะโดยที่ไม่มีคุณแม่มาดูแลนะก็อยากให้ผู้ชมได้พบกับเจ้าของบ้านผู้ปกครองที่ดูแลคุณย่าก่อนนะก็คือ อคุณฮาบิดะนะให้สลามกับผู้ชมก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็อยากให้ คุณฮาบิดะได้ ลำดับเหตุการณ์นิดนึงตั้งแต่คุณพ่อของเด็กเขาอยู่ แม่เขาอยู่ร่วมกันตอนนั้นเขาทำอะไรแล้วก็ เกิดเหตุการณ์ใดเขาถึงได้เสียชีวิตนะคุณพ่อของเด็กเจอเลยครับ
อ๋อพ่อเกิดอุบัติเหตุนะคะรถรถชน มอเตอร์ไซค์ชนแหกโค้งแล้วก็ชนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ตอนนั้นก็ฟางเขายังอยู่ในท้องแม่เขาอยู่คนเนี้ยค่ะค่ะ
นะอายุสามขวบเนี่ยนะ แล้วก็ เสียคาที่เลยหรือว่า
ใช่ค่ะเสียที่เกิดเหตุเลยใช่ค่ะ
อ๋อที่เกิดเหตุเลย ตอนนั้นก็ฟานอยู่
ยังอยู่ในท้องค่ะ
อยู่ในท้องแม่
อยู่ได้ตอนประมาณตอนนั้นประมาณสี่เดือนได้ค่ะท้องแม่เขา
อืม คุณแม่เขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
คุณแม่อายุยี่สิบเก้าเหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วก็คุณพ่อเขาก็ยี่สิบเก้า
ค่ะยี่สิบเก้าเหมือนกัน
อ๋ออืม ขับวินใช่ไหม
ไม่ได้ขับคือเขากลับขับกลับบ้านนะคะตอนเราไม่ได้อยู่ที่นี่กันอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
เขาทำ อ๋ออยู่อีกหลัง
เขามาละหมาดที่สี่แยกบ้านแขกเนี่ยค่ะบ้านสมเด็จเนี่ย
อ๋อ หลังจากละหมาดกลับไป
หลังจากละหมาดเสร็จกลับบ้านค่ะ
ช่วงช่วง
ประมาณห้าทุ่มได้ค่ะห้าทุ่มกว่า
ห้าทุ่ม อ๋อเดือนเดือนเดือนรอมฎอนไหม
ๆใช่ค่ะ
อ๋อหลังละหมาดตะแวะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็พอรู้ข่าวแล้ว คุณย่าฮามิดาคิดยังไงฮะตอนนั้นที่ รู้ว่าลูกเขย
เสียใจมาก ก็พอดีเขาโทรหาเพื่อนเขาแล้วก็คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเขาก็ดูหมายเลขที่โทรครั้งสุดท้าย ก็โทรกลับมาบอกญาติกันที่บ้านเนี่ยค่ะก็ไปดูกันอ๋อเป็นพี่ชายเนี่ยค่ะที่บ้านเป็นพี่ชาย
อืม อ๋อ อืม
ลุงเขาอะค่ะ
อืม
ก็ไปดูกันไปกันหมดเลย ตอนนั้นเขาไม่ได้เอาไปโรงพยาบาลเขาก็ชันสูตรตรงที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เกิดเหตุเลยอ๋อครับ
แล้วเขาก็พามาที่มัสยิดเลยเพราะว่าไม่ไม่มีคู่กรณี
สามารถทำได้นะ อ๋อนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเหมือนเหมือนเขาหลุดโค้งเอง
ใช่ค่ะ
อืม ครับแล้วก็ คุณแม่ตอนนั้นคุณแม่เขาอยู่ที่ไหน
คุณแม่ก็อยู่ด้วยกันคุณแม่เขาก็อยู่ด้วยกันค่ะ
ยังอยู่ด้วยกันนะอืมเขาเขาเขาเห็นศพสามีเขาแล้วเป็นไงตอน
เป็นลมเป็นลมนะคะค่ะ
เป็นลมเลยนะ อืม
ร้องไห้ก็
อืม
ร้องอยู่อ่ะทุกวันนี้เขาก็ยังร้องอยู่
อืมแล้วปัจจุบันนี้เขาอยู่ที่ไหนคุณแม่ของ
เขาอยู่ที่บ้านเราเนี่ยค่ะ
อ๋อยังอยู่นี่อืม
ค่ะ ค่ะ
เป็นมุสลิมเดิมไหม
ไม่ใช่อะเป็นวารับค่ะค่ะ
ไม่ใช่อ๋อ แล้วตอนนี้สรุปก็คือตอนนี้ภาระมาอยู่ที่คุณย่าฮาบิดา
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงฮะกับหลานสี่คนแล้วลูกของตัวเองก็ยังมีใช่ไหม
มีค่ะมีลูกสาวอีกคนหนึ่งค่ะ
อืมกี่คน อ๋อที่ต้องดูแล
ใช่ค่ะ
ก็ยังเรียนอยู่ด้วย
กี่ อืม
ลูกสาวไม่ได้เรียนเขาทำงาน
ทำงาน
อ๋อ บ้านเนี้ยนะเมื่อกี้เราคุยนอกรอบนะว่าอยู่กันหลายคนกี่ชีวิตฮะทั้งหมดหลังเนี้ย
ก็
ประมาณ
รวมทั้งเด็กด้วยก็เกือบยี่สิบอะค่ะ
เกือบยี่สิบคน
ห้าครอบครัวได้ไหม
ใช่ค่ะ
ห้าครอบครัว
ห้าหกครอบครัว
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เนื้อที่ขนาดนี้นะที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
สองหลังค่ะ หลังนู้นด้วย
หลังฝั่งนู้นด้วย
หลังนู้นด้วยหลังนี้ครับก็อยู่กันยี่สิบกว่าชีวิต
ค่ะ ค่ะ ก็อยู่เป็นครอบครัวครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
หนักหนักไหมฮะ คิดว่าหนักไหมกับหลานสี่คนที่เราต้องดูแล
คิดว่าไม่หนักเท่าไหร่นะ
พอพอได้พอสู้ได้นะ
ก็พอได้ ใช่ค่ะ
อืมเคยวางแผนอยากให้เขาเป็นอะไรกันเด็ก
ก็อยากให้เขาเป็นคนดีมีอามันเงี้ยค่ะ เหมือนพ่อเขา
ๆอืม อืมคือพ่อเขาเป็นคนเก่งมั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม อืม ปัจจุบันนี้คนโตเรียนอะไรอยู่
คนโตเรียนชิโนรสค่ะ มสามขึ้นปีนี้ขึ้นมสาม
อ๋อเรียนมสามนะ
คนที่สองเรียนสวยวัดประยูรสารวาส
อ๋อวัดไปตรง
ค่ะ คนที่สามเรียนสุเหร่าเนี่ยค่ะศรีแยกบ้านแขก
อ๋อ อ๋อโรงเรียนสุเหร่าเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม คนเล็กนี่อนุบาลเนี่ยสามขวบ
เอ่อสถานรับเลี้ยงของครูยนะค่ะค่ะ
เตรียมเตรียมอ๋อของกุยนะนะครับ
แม่ก็โดน
อ๋อ
โดนจับไปอะค่ะ
อืมก็คือมีมีปัญหาทางกฎหมายนะ
ใช่ค่ะ
อืมก็คือแม่ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ ตอนแรกแม่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะเพิ่งจะโดนไป
อืม อืม
ก็ ก็เกือบปีแล้วค่ะตัดสินแล้วค่ะ
ตัดสินยังฮะ ตัดสินยังฮะ อ๋อกี่ปีฮะ
สองปีค่ะ
สองปีนะ
ค่ะ ไม่รู้เขาจะได้อภัยหรือเปล่า ไม่เห็นเขา
อืม
มีลงมาในเฟซว่าจะได้อภัยเพราะว่าเขาครั้งแรกไงคะ
อืม อ๋อ
เขาครั้งแรก ทีแรกหนูก็ขายอาหารตามสั่งอ่ะแหละทีนี้พอแม่เขาโดนไปก็เราก็ห่วงไม่มีใครดูเขา
อืม ห่วงหลาน
ไม่มีใครดูหลานดูเหลน
เรื่องการกินการอาบน้ำอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เลยต้องหยุดก่อน หยุดก็มาได้ลูกสาวคนเดียวที่ช่วยอยู่จ้ะ
มาช่วย
นานยังฮะหยุดขาย
ก็หกเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
ก็สงสารเนี่ยนะคะ
ครับ
สงสารเพราะว่ามัน เด็กก็ยังเล็กมากแล้วก็ต้องดูแลถึงสี่คนอย่างเงี้ยเขาก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า ค่าใช้จ่ายเขาไม่พอเดิมแล้วเนี่ยเขาจะขายของอยู่ตรง ตรงแสงเทียนนะคะตรงวัดแสงเทียนอย่างเงี้ย นะคะขายของอยู่ก็ คุยคุยเขาอยู่บ้างแต่พอตอนหลังแม่เขาถูกจับไปก็เลย ยายเขาเลยต้องรับผิดชอบเยอะก็ต้องไม่มีใครดูแล
ภาระหมดเลยนะ
ใช่ เงินเขาไปฝากที่โรงเรียนก็เลยเออพอมีหนทาง ที่จะช่วยช่วยเขาได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ ที่มีองค์กร มาช่วยเหลือสนับสนุนเขาอะนะคะเพราะลำพังเราก็ คงไม่มีความสามารถที่จะสนับสนุนเขาได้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 ยาวได้ตลอดอย่างเงี้ยก็ทำดีแล้วนะคะ ทำดีแล้วขอบคุณเรานะที่เราส่งมา
ครับ
พอเราได้ก็ดีใจด้วยอะค่ะนะคะ
ผมว่า
จากการที่ได้ลงพื้นที่กับทางมูลนิธิสัตตาชนนะครับก็รู้สึกเห็นใจครอบครัวนี้นะครับ ซึ่งมีเด็กกำพร้าถึงสี่คนนะครับเป็นที่ เป็นที่ หนักหนาสำหรับ ผู้ผู้ปกครองนะครับซึ่งเป็นโต๊ะที่ดูแลอยู่นะครับผมก็เห็นใจนะครับสี่คนเนี่ยไม่ใช่แบบไม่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 ใช่ง่ายๆนะเลี้ยงลูกสี่คนไม่ มันมันเป็นอะไรที่หนักหนานะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันนะเห็นใจครอบครัวกำพร้าครอบครัวนี้นะครับ
ครับตอนนี้อยากถามตัวตัวย่านะคุณฮาบิดานะเป็นไงฮะ เออหลานสี่คนนะคุณแม่ก็ไม่อยู่ความรู้สึกเรา คิดคิดยังไงว่าเอ๊ะทำไมทำไมต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราเคยคิด
หนูไม่เคยคิดนะคะเพราะว่า
อืมก็ถือว่าเรากำหนด
อัลเลาะห์กำหนดมาแล้วค่ะ
อืมอืม เราคิดว่าเรา ลำบากหรือว่า
หนูไม่คิดว่าลำบากนะมัน
เหนื่อยยากแค่ไหน อืม
มันไม่ใช่หน้าที่หรือภาระของเราแต่เราต้องดูเขาอะ
อืม
เพราะว่าอัลเลาะห์ส่งมาให้เราอย่างนี้เราก็ต้องรับได้ใช่ไหมคะ
อืม อืมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ใช่ บางครั้งก็เหนื่อย
อืมเหนื่อย
แต่หนูไม่ท้อ
ไม่ท้อนะอืม
เพราะมีความสุขมากกว่าที่ได้อยู่กับพวกเขาอะ
อืมก็คือ
ถ้าไม่มีเขาสิเราจะอยู่ไม่ได้
อืมอืม
มีไหมแอบไปนั่งร้องไห้
แต่ก่อนร้องบ่อยตอนลูกตอนลูกเสียใหม่ๆหนูร้องบ่อยมากแต่ตอนนี้
ทำไมเราเป็นอย่างนี้
อืม
หนูอยู่กับพวกเขาหนูไม่ค่อยร้องแล้วหนูก็ใช่
เข้มแข็ง
อืม
ค่ะ
อืม
เห็นเขากินได้นอนหลับหนูก็มีความสุข
แล้วแล้วแล้วมีไหมที่หลานบอก ป๋าไปไหน อะไรเงี้ยแล้วเราก็เราก็ฟังปุ๊บเราก็สะท้อนร้องไห้มีไหมใช่
ก็บอกว่าป๋าเขาไปอยู่กับอัลเลาะห์แล้วหนูต้องพูดกับเขาอย่างนี้
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ก็บางทีก็เดินพาคนนี้เข้ากูโบสถ์เขาจะรู้ว่าหลุมพ่อเขาอยู่ตรงไหน
อ๋อเขาจำได้อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนพ่อเขาเสียคนนี้ก็ตัวเท่านี้เล็กกว่าเล็กกว่านี้
ครับ ครับ
ทีนี้เขารับรู้แล้วเขาก็
อืม
เขาก็รู้ว่าเด็กอะ
อืม
ค่ะ
ครับ อยากจะให้กำลังใจกับหญิงม่ายแล้วก็ครอบครัวกำพร้าอื่นๆที่ เขาจะเป็นเหมือนเราหรือว่าเขาเป็นยิ่งกว่าเราอยากจะบอกเขาว่ายังไงฮะนะครับ
ก็อยากให้เขาสู้นะคะ
อืม
อย่าท้ออย่าถอย
อืม
ต้องสู้
ครับ
ค่ะ
ใจ
ค่ะ หนูก็ขอเดซักกันรอทุกคนนะคะ ที่เห็น ความลำบากของหนูกับหลานๆขอบคุณ อัลเลาะห์ที่ส่งพวกท่านมาให้พวกหนูค่ะ
ครับผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวโดยสังเขปนะของครอบครัวกำพร้านะที่ คุณแม่ก็ไม่ได้อยู่นะจำเป็นต้อง ติดเรื่องราวของทางกฎหมายนะต้องถูกกักกันอยู่นะแล้วก็คุณย่าก็ต้องดูแลหลานนะทั้งๆตัวตัวเองก็มีลูกมีภาระที่จะต้องดูแลนะและที่หนักไปกว่านั้นก็คือ บ้านในเนื้อที่ประมาณไม่ไม่ไม่ใหญ่มากเนี่ยนะแต่ต้องใช้ชีวิตกันถึงยี่สิบกว่าคน นะวันนั้นวันนี้ทางมูลที่ศรัทธาชนแล้วก็ผมเชื่อนะทางผู้ชมด้วยนะก็คงจะ ช่วยกันขอดุอาให้กำลังใจแล้วก็ให้ครอบครัวนี้นะต่อสู้ฝ่าฟันนะและอยู่ในหนทางของอัลเลาะห์นะและวันนี้ทางรายการ บ้านนี้มีคนห่วงใยก็คงจะได้ มอบสิ่งของนะโดยให้ท่าน เครือข่ายของเรานะท่านบางบางมูซาเรืองปาดนะเป็นผู้มอบเป็นตัวแทนของมูลนิธิศรัทธาชนนะกับเชิญเลย
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการบ้านนี้มีคนห่วงใย รายการที่พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้า ดังที่คณะกรรมการของมูลนิธิศรัทธาชน เพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนในทุกๆสัปดาห์ เพียงแต่ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาให้กำลังใจและช่วยเหลือครอบครัวกำพร้าที่เราได้ให้การดูแลอยู่ในขณะนี้ คุณผู้ชมครับ ครอบครัวกำพร้าไม่มีคุณพ่อที่เป็นกำลังหลักในการดูแลและประกอบสัมมาอาชีพที่จะนำปัจจัยมาจุนเจือครอบครัวกำลังหลักของครอบครัวกำพร้าก็คือคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ของเด็กกำพร้าหลายๆคนไม่สามารถที่จะทำงานหนักมากพอ และเงินที่เขาได้รับการตอบแทนมาก็ไม่มากพอเช่นเดียวกัน ในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต สภาพแวดล้อม อาหาร และการศึกษาให้กับบุตรของพวกเธอได้ ดังนั้นเราจึงใช้โอกาสนี้นำสิ่งที่พี่น้องช่วยเหลือกันสู่ครอบครัวกำพร้าครับ ครั้งหนึ่งท่านประธานมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าได้ให้กำลังใจและบอกกับเด็กๆชาวกำพร้าว่าคุณภาพชีวิตจะถูกพัฒนาได้ด้วยกับการศึกษา ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับการเรียนการศึกษาของเด็กกำพร้า เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและกลับมาเป็นมือบนสู่สังคมต่อไป คุณผู้ชมคือคนสำคัญที่จะทำให้เด็กกำพร้ามีอนาคตที่สดใสมากขึ้น และครอบครัวกำพร้าสามารถที่จะมีรอยยิ้มและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนการทำงานของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าที่ชื่อบัญชีมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก สอง หนึ่ง หรือติดต่อมานะครับผมได้ที่มูลนิธิของศรัทธาชนครับผม ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า เพราะเด็กกำพร้าเป็นสัญญาณแห่งสวงสวรรค์ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตรัสไว้โดยมีใจความว่าฉันและผู้อุปการะเด็กกำพร้าจะอยู่ด้วยกันในสวงสวรรค์เช่นนี้และท่านก็ชูนิ้วชี้และนิ้วกลางแยกออกมาเพียงเล็กน้อยเช่นนี้ครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนและทำให้อนาคตของเด็กกำพร้าสว่างไสวมากขึ้นด้วยกับน้ำใจของท่านนะครับสำหรับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยต้องจากคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะพบกันใหม่ในครอบครัวถัดไปมาดูและให้กำลังใจกันนะครับว่าครอบครัวกำพร้าถัดไปเขาจะได้รับความลำบากเช่นไร วันนี้ลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Come home.
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า